ไปเงาปูนเราจับด้แเม่ยังบินขอทองจับกระปูนลำกกนพี่สองไปหาเก็บกระปู่เดกคไรข้าขขับเาสิไปหาเอาเนืกระปูพี่้องเอาม่เห็นไม่รู้อมกระปูมืออื่นเสาเนาะแจ้งใจว่ามักบวบกำลังดกตอนนี้เลี้ยววไร ไ,ฟไฟมันแบบพอหัวเลยมันิวเวีนเียน,ยน,นกันูเห็นกระปูเราพี่น้องพวกมันเดนแข็งไปรล่นี่วนี่เ็แทบข้ากระปูมันแเเรื่อมีนะดินทาน้ำไหลเงิน,นมันเดนทางน้ำไหลกับแทบตะลุก มาเลยนี่นะครับผมมาเลยนะครับผมคือเคยจับปูเหมือนกันครับก็ <laughs> <coughs> <No. coughs> <No. coughs> ายก<ห>นลายกนกระปูกระปูน hmm. mm ี่นี่เลยกระปูนี่แครบแครบแคปอดงามปูญ่ยสเปรยสิไม่สเปรย์ไปดูไฟจ่เปิดน้าไปโทรพท์เงียงนง เซนเยอะเงี้ยงเอาตามขางันทางน้ำไหลปูไหลปล,ลาอะไรสลอยเนาะยังสลึมสลืออยู่ปลาหลเลดเปล่า,ลาน้ำมันคุณเนาะไม่เห็น ยังก่แล้วก็นยนี่กระปูเรียนขอแนบนเลยนี่ประธานมันเปนเขาไปในบนเลยกระปูคือใบอะไสนะ FC คือสิหลักแหล่นะกระปูมันไต่ีหันกระปูแค่กระปู ยังไฟเส่ยมัอนมันไปนีกรปูนแล้วคันค้าขนาดสร้อยแสชุดนี้มีเอีกมาต่อมันเหมือนแต้มที่บครับอ้กรปูนนี่เดีอ้ตเร้อจับด้วแม่งยังบินขอทองเบิ้งเบิ้งองเจาขอเบียัง ปลาเคง็งปลาอปลาดุกนี่ปลเคง็งพี่ล้งปลาฟิสปลปลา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 ปลไปแลวไปแล้ไปๆโอโหพอม่เลยเปลเค็งมันหากินจึงจึงอยู่ตา <c Hindu> มห้งะไปตลอ ปลาปลานั่งขึ้นอิงเดี๋ยวนะเพราตัวบกง่ายนะนี่มันก็ขอไปตัวบกง่ายอย่างเดียวละลายดำปลาเจเบลจจเปย์ี่อยากแกะเอาสลายเคยเห็นแล้วสุดนี่มาได้เดย์เดย์เป็ปตอนใดหืาจับกระปูพี่น้องฮอตกล้าเลยไม่เห็นปลาแล้วเเปย์ขูกปลาในน้ำ ปลาแนะนำกับเปล่อกเสมือนเสือในป่าเลยว้าใกล้เด็กป้าปอะไรตอภัยอกดูเลอปอะก็บ่เห็นปายอย่างเดร่ะอย่างเงี้ยหรอเปล่าเบ็ดมุฟอนเดป้าเเห็นหลในคิด มันดิมันเขาตรงบอกเปไปเดี๋ย yup. <ovat S 1> ังมาขึ้นเห็นปลาเนาะปะทะเพียนอืมปะเพียนตัวใหญ่ส็ดเนาะี่นะพี่น้องอ <ai> mm ันยังเซนเห็นไ่ออกเพ้นปะทะเพียนเนี่ยเนาะแค่ี้อยากลงดิไเลยาแลงไปแล้วป้านาไปแล้วกระปูนยู่ เ้าบอกกัดตนเขาคนี่สมครแมงใหม่ว้าบอกไอ้กับบอกเกาะมาแล้วพี่ช่วยใ้บุแมอนบอกบแมเนนำเขาเกือถอดินำเขาเกือใช้สเปรย็ฮนประดุกพี่นนอะ มันจะไปยเว้ยอ้าวคุณเห็นปลาคอคุณเห็นปลาดุกใช่ปะมันจะไปี่่ปลาดุกตัวบังไง่องเฮแดงนี่ะอ้าาท่าทเยเขาเขือกจะเขา ออเยรกมากใ้ค <mile> oh, yeah. ุไปคุณไปละไปที่ชอบที่ชอบเถอะเกิดๆเบิงเขิบสโอยไปแล้วคูกับความใชเบังเด้ปูมันเป็นตัปูเห็นแต่ควัมันกลุ่มๆไปมหัวปลาเลยเนี่ย แต่ว่าเขา,เางามเขาให้เลยงามนี่เขาให้เลยงามให้สล้อยอย่างก่อนเห็นเย็กน้ำมันลึกแล้วรก็อยจะเห็น,น,นปโป๊ะกบลายมันโป๊ะซาเปนะคะเธอเอ้ยสลอยนะสองข้าวบังเวิญเอ้ายี่ไป็นร้อนหอยไงหอยโขงง่งไง อมโคงไงบอกกันแล้วทางในขูดหเอาซื้อเก็บมาเบิด์ยังกะมาหากินตอนกลางคืนเลยม่วนนี่เี่นต้องาจ,จับอกระปูมันกัดเขาเขาคือสเปรวาเนี่ยคนเอาเป็นเห็ดเมนูหน้ากระป๋อเด็ดเขากระป๋อเดืดดำหาการเขาข ช่วงนี้มันเจ้ากัดแล้วพัวเขามันออกห่วงแล้วมันมันหรือว่ามันก้มแล้วบางเถิดกับบางบอดต้นลำมันแข็งมันใหญ่แล้วบางต้นเขานะสูงสูงทั้งเราเราก็ย่างกระปูดกันพี่น้องไปพี่น้อยมากับสลอยสเปรย์บอกเกาะบอกอายแต่ว่าเขาน่ะไปย่างเบ็ดชุ่มห่อหน่อยจับเอากระปูดลายยอดแล้วเบิ่งเด้อจับปูห่อตายหลายตัว พอมนะสามสิบแล้วซวไปสามสิบกมาเทเร่บวกกันไปหาสิบรวมาหาสิบโตนนี้แล้ว <c oughs> างยถือ <c oughs> ไปทางหนาตโตจ้าแกมันยังลำไรน้ำบอลหนีได้พอคนมาแล้วก็เห็นมันลายใอบนลของแ้วแกก่อน ได้มันมีนำ้ำตื้นๆเราเจาไอจ้แก่กระปูมมักมาหากินถ้า <c oughs> กระแยงคือหลายถ้าอื่นถึงเก็บเนาะ <c oughs> <c oughs> ถ้ากระแยงนั้นสำนังเอ,ง <c oughs> เอกต้กงอง,อง,องมัน้อกวนนี่นะเด็กๆถ้ามำนกลัวมันแหล่ได้ั้้้้ ป้าจัดจูดกัเลยป้าคือลายแต่อนำนั่นนอ่ก็มีป้าบอกเฮ้ะเรลหมาปขอปขอก่อนโเคนีโอเคเาจะก็ได้นำเตืนหนึ่งไปดิ่งปราค่อยนั่นเองีอยังควนคุมคุมอ๊อกมันอยู่ไนใะ่ไเดนมันอยู่วางนี่ไหมใช่ปุกอันนี้ล่ะป้าใช่ใช่ประดปุะปุ๊บปุกนเอ เอาปลาขึ้นหลายเลยบอเอาถอดเกือบใจแล้วแบมไปเตนไปแล้วคนละไม่ได้เ่เห็นแล้แนวบอกมีแรงขูแล้วเห็นแล้วบอเขาเห็นหรืจ็บว่าเราได้ปลากันขึ้นโอ้สะออนีมแต่กรขกไปทุกตัวโอ้ย่างกระปูวิสเห็นเยอะกะข่ไปนไม่ยืนี่กระปูนะครปูชิมัน <laughs> ชแปลว่าป้าชาวป้าเป็วหนไหนป้าก็ลายในไหนนนเนาะแกเห็นแต่ป้าใช่ไหมเนาะถักเบ็ดมันทำปบมาเลยสองสาวหาจับกระปูอยเนาะเิ่นผู้สาวสองคนหาจับกระปูจะลอยอยากได้ปลาย ปลาแน่นี่แะปลาค้อปลาดุกปลาลดใหญ่ที่ไรเป่งเนาไปย่างแห้งสิจะว่ายอีกวะจั๊กมันบดไปเลยปลากลางคืนนะฮู้มบืบืนไปบอกเออมันนำไอ่เดียวเลนี่นำจะตื่นบ่เปียงเข้า บบนนเมื่อแล้วพี่น้องได้ปลาลดแล้วก็ปลาขอ้อกล้วก็กปูมาค,คอยน้อยปลอ,อ่อมแล้วพี่น้องข้าสืเมื่อแล้วนะเพราะว่ายังไปยังมามันกับบเบิดบ่อนหาปลาคอกับปลาดุกนะมาจากแนวเอาาวพิจฉาวันนี้อออขอกันมืออื่นเสาเด้อพี่น้องนี่ก็จะเป็นคำคืนพากันมาหา ยังกระปูแหวอ่อมอื่นสาวเนาะโอเคพี่น้องเมื okay, ม่อก่อนทุกคนคืดไงแางไปเลยยังไปอีกยังจะมันไป <c oughs>